วิ่งเลยครับ lady นะ
ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะขณะนี้อยู่ที่สงขลาสปีดเวย์ครับขณะนี้หลักที่ห้านะครับหลักที่ห้านะฮะ เป็นการแข่งขันนะครับ ร้อยสิบ ไอ นะครับลูกสามสิบลูกห้าสิบสามนะครับชักเดิม ส่งเปิดขวัญใจใต้นะฮะ
ร้อยกว่าบาท ชักเดิมกองเปิดแรงจริงๆ
หลักที่ห้านะฮะ เอฟ ซี ร้อยสิบ ไอ นะครับลูกห้าสิบเก้านะครับชักเดิมเปิดกล่องนะครับขวัญใจใต้นะฮะ
บีเอ็ม นะครับอย่ามีเบรกครับอย่าเชื่อครับ เอ็ม
โคตรแรงเลยนะฮะ เอามาดูเวลากันนะฮะ เอฟ ซี เก้า เก้าสองศูนย์สามนะครับเก้าสองศูนย์สามนะ
เหลือเวลาสิบนาทีครับจบ
เอามาดูรับคันต่อไปนะครับโอ้โห โอ้โหใช้ระบบส่งเซ็นเซอร์เลยเว้ย โจ
Lady lady
ใครแก้ไขให้วะไอ้ดูกิจอัศยามพี่โอ สุดยอดสุดยอดใช้ไลน์ใช้เฟซบุ๊กเป็นประโยชน์
ช่างยก ไม่รู้เว้ยเสียดาย
อ้าวมาดูเวลากันนะฮะ เอฟ ซี
จะห้องจะกอง
เก้า เก้าห้าเก้าศูนย์นะครับ
เออ
เก้าห้าเก้าศูนย์นะฮะ
ไอตัวไอบิวไปไหนวะวันนี้ไอบิวมึงไม่มีรถขับเหรอวันนี้ไปไหนแล้ววะหลังก่อนเยอะเลยถอยหลังก่อนน้องไฟยังไม่ขึ้นเลยอย่าชงใจเย็นๆเข้าใหม่เข้าใหม่
คันนี้เป็นแล้วรุ่นที่สิบห้านะฮะ
เออค่อยๆเข้าน้อง
ผู้หญิงขับนะฮะ
อย่าเข้าเร็วน้องเดี๋ยวมันสะดุ้งต้องค่อยๆเข้าไป
หลักที่สิบห้าครับ lady
พร้อม
lady ครับสายแวน open
เออเออเอาเอาเอาเออเอา
โอ้โห lady สายแวน open นะมันเอาอยู่นะ
เออเนี่ยเซฟ เออเอาแปดเจ็ด
โอ้แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับหลักที่สิบห้านะ
เอามาเลดี้ เอออันนี้ก็เฮ้ยผู้หญิงผู้ชายวะบอกผู้หญิง เล่นักรถชายสุราษฎร์ช่างบอมรถหาดใหญ่ ตัวขี่สุราษฎร์ ตกลงครับ ในรุ่น
เอามาดูครับรุ่น lady ครับช่างบอมหาดใหญ่นะครับนี่ผู้หญิงขับนะครับโอ้โหสุดเจ๋งนะหลักที่สิบห้านะฮะ
เออเบอร์ครับศูนย์เลยสิบสี่มาอ่ะ
หมายเลขห้ากับหมายเลขสิบห้ารวมกันแล้วนะในคลิป
รหัสสิบห้าอยู่ไหน ซื้อซื้อซื้อเบอร์กันไหม
ลำที่สิบห้านะครับ
สิบสี่หรือไม่ใช่
Lady Lady นะครับสายพาน Open นะครับ
บังนัดครับบังนัดครับ บังนัดอยู่ไหนเอ่ย
เอา สุราษฎร์มาจะส่งชื่อหรือเปล่าสุราษฎร์เมืองอะไรครับหอยใหญ่ อ่าเดี๋ยวมาดูใหญ่หรือเปล่า อ่าท่าในท่าดีเลยสาวนี้
โอ้โห
เออ
ผู้หญิงขับแล้วสุดยอดนะ
เจอแล้ว แล้ว น้องโบ
น้องโบครับน้องโบ
พานน้อง เออ น้องกินมามากไหมเออน้องกินไม่มากนะน้องกินทับเดียวเล็กเดียวมึกเดียว <laughs> เออเอาไฟเทก่อนก็ได้แล้วแต่ไฟอยู่นี่น้อง อ่ะกินไปน้องแกงผักข้าวนะเร็วแพ็คแพ็คผักข้าวที่ เออโอเคพ่อ ไปหลังมาอีหนู
เดี๋ยวฮะบรรยากาศนะสุดเจ๋งนะวันนี้นะฮะดูแล้วผู้ชมเยอะแยะเลย
เออ ออฟ เมื่อกี้แปดเจ็ดตอนนี้ แปดเจ็ดศูนย์
มาดูเวลาครับเจ็ด
ว้าวมาที่หนึ่งเว้ยใจได้ใจได้
แปดเจ็ด
ไอพี่ยศครับพี่ยศ
ศูนย์เก้านะครับเจ็ด
พี่ยศให้ใครขี่อ่ะ
แปดเจ็ดศูนย์เก้านะฮะ
พี่ยศ เออไม่มีใครขี่ผมขี่เองนะ ปล่อยมัน
เป็นรุ่นสายพานครับสาย
แกะเสื้อไว้เลยเสื้อสูบนะไม่ใช่เสื้อสายเดียว
เว้น แล้วก็ผู้หญิงขับนะครับ lady นะฮะ เอส ซี
เชื่อเชื่อ
เป็นหลับที่สิบห้านะฮะ
อ่าบางยาวของตัวเตรียมตัวเลยนะเสร็จเลดี้ มิวซุซุ
โอ้โหมาดู
อ๋อ โอ้พี่ก็ได้เลยอ๋อ โอเค ถอยหลังก่อนน้องใจเย็นเอ่อให้พี่เขียนเบอร์ก่อน มันเข้าเยอะไปถอยหลังก่อนน้อง ใจเย็นนะจ๊ะ โอเคเข้าแล้วไหม โอเคพร้อมเข้าแล้วนะเออว่าแล้วทำไมไม่นิ่งมันเข้าแล้วนี่พร้อมลุย โอ้ยขับเร็ว ใช้ได้เว้ยไม่ชมด้วย แปด โอ้โหนิดเดียวรถมี
แปดแปด ห้า
แปดห้า
สี่ครับแปดแปดห้าสี่นะฮะมาดูคันต่อไปนะ
อ่ะส่งเข้ามา เหลือเวลาสองนาทีด่วนด่วนด่วน ไอ้ตาลมึงทำรถสายพานไอ้ผู้หญิงขับได้แล้ว ช่างยศเหลือตัวช่างยศของตัว อ๋อช่างเอก ยาไม่มีฉีกแล้ว เออจับเลยเดี๋ยวเดี๋ยว วังครับวังศูนย์แปดเก้าห้าเก้าแปดมารับเสื้อครับชื่อวังครับวัง
ก็เป็นการจับฉลากถ้วยครับของรางวัลที่
เออช่างเอกเลยทำสายพานเลยต่อนุ่มแย้งกินครับเลยมึงดูช่างเอกว่า
สปอนเซอร์ให้มาเยอะเยอะนะ ก็จะมีจาก
เออ อ๋อเออ อ๋อ ร้อยเว้ยร้อยเว้ยอ๋อร้อยร้อย
มาดูครับทีมงานช่างยศแห่งประเทศไทยครับนี่อันนี้รุ่นสายพานนะ
อ๋อไอตัวนี้ภาคดีเว้ย
เออ
เฮ้ยมันตัวฮิตเดียวไอ้นั่นมันฮิตเดียววะวะ เออ เอาละสายพานศึกสายพานเลดี้ ช่างยศ สู้สู้
ช่างยศแห่งประเทศไทย
เอออย่าเข้ามาบังนะอย่าเข้ามาบังนะไม่เอกทางนู้นเออ
แห่งประเทศไทยนะฮะโอ้
อย่ามาอย่ามาอย่ามาอย่าเพิ่งเสียงไม่เสียง
สุดยอด โอ้โห มาดูเวลานะ เอฟ ซี
อ่าแปดเจ็ดสามโอ้ได้สองเลยเว้ยเฮ้ย
แปดเจ็ด สาม
ธรรมดาเว้ย
ศูนย์นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย อีกแล้วไปไปไป
ก็อย่าลืมครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อนะเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปแล้วก็สำหรับช่างด้วยครับแล้วก็สงขลาสปีดเวย์แล้วก็แบรนด์นี้ด้วยครับอ่าเป็นแบรนด์ BKK Thousand นะอยากให้ทุกคนนะฮะ สองพันสิบเก้าอยากให้ทุกคนครับ นะ รู้จักแบรนด์นี้ไว้ในตัวใจของของทุกคนนะครับแล้วก็ ก็สนับสนุนนะครับช่างเอกหาดใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ช่างสอนหาดใหญ่นะครับแล้วก็ ช่างอ่าโรงกลึง อ่าไม่ใช่ครับร้านสักคอหงนะครับ ก็อ่า สามแบรนด์นี้ครับเอาเสื้อมาให้แอดมินใส่นะครับสวยงามจริงนะ แต่ละคนก็แต่ละแบรนด์ครับนี่ หนูลำลูกกานะฮะ จะมี ร้านสักคอหกนะครับแล้วก็
น้องคุณคิดน้อง
เอส แอล นะครับ สปีดเด็กนะฮะอีกแบรนด์หนึ่งนะขอบคุณครับและอย่าลืมช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อและเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตามบรรยากาศต่อไปนะ
อ่ะ อันนู้นเลยพี่ตรงนี้
Nothing's changed.
เนี่ยสปอนเซอร์ให้มานะฮะ อันนี้ร้านอะไรเมื่อกี้ ที่ร้านอะไรนะร้าน สักโคงไหม นี่ครับร้านสักโคงอันไหน ร้านนี้สักโคงนะครับโอ้โห ล้อนะฮะ แล้วก็อันนี้ของใครอันนี้
อันนี้ ไม่รู้ของใคร
นี่ฮะเขาให้มานะฮะสำหรับนี่ฮะสำหรับคนที่ ตั๋วเข้าเข้างานนะฮะ จับไปเลย
สายประกวดครับเจ้าของรถ อาร์ ซี สีม่วงครับ รถยางรั่วครับ